วันนี้ผมจะมา DIY รถกระบะซิ่ง มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า ว้าว หลังจากคลิปที่แล้วรถกระบะซิ่งของผมก็ได้พังเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน อะไรของมันอุ้ยขาดเลย หักเลย โอ้ยห้องเครื่องหักเลย
โอ้
ขาดครึ่งเลย และนี่คือซากรถบังคับที่ผมบอกไปนะฮะ พัง โอ้โหคือแบบดุกดิกคือแบบหักไปเลยนะฮะนี่อันที่จริงก็ไม่มีดุกดิกหรอกสายเฟรมของมันเลยมันก็เลยหักง่ายนะผมไม่ได้ใส่ดุกดิกอะไร พังเรียบร้อย อุตส่าห์กำลังแรงนะทุกคน แต่วันนี้ผมจะมาปั้นคันที่แรงกว่า โดยการใส่มอเตอร์ปีศาจทุกคนโว้ <laughs> มาเลยเว้ยหลังจากที่ไม่ได้เล่นมอเตอร์ปีศาจมานานนะทุกคน ผมชักจะตื่นเต้นและอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะไอตัวมอเตอร์ปีศาจเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าคันไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับมอเตอร์ปีศาจ โอ้ เอ้ยคันนี้ไม่ได้เล่นเลยว่ะแล้วรู้สึกว่าเดิมๆมันเนี่ยก็แรงอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่จวดเท่าไหร่ว่ะเฮ้ยถ้าเราเอาไปทำทางตรงมันจะจวดดีไหมเนี่ย น่าสนใจครับทุกคน นี่ เป็นรถบังคับไอพ่นนะแต่ว่าผมบังเอิญทำรีโมทหายนะทุกคนก็คือรีโมทเนี่ยมันอยู่ที่บ้านหลังเก่าแต่ว่าผมไปหาดูแล้วหาย ไม่หายเฉยโอ้ my god แต่ด้านในผมคิดว่ามันน่าจะใส่มอเตอร์ปีศาจได้นะอ่ะเดี๋ยวลองชำแหละดูแล้วกัน ว้าวฝุ่นเป็นก้อนเลยโอ้ ถอดแบบนี้ได้เลยโอ้ดูดิทุกคนแผงมันเป็นอย่างนี้เลยอะปกติแล้วผมจะเห็นแผงมันเป็นสี่เหลี่ยมนะแต่อันนี้คือแบบเป็นตัดๆนิดนึงอะ เฮ้ยเท่ดีเจ้าตัวแผงเนี่ยเอาไว้ทำงาน DIY ก็ดีนะผมจะเก็บแผงไว้ละกันส่วนสายไฟพวกนี้ก็เดี๋ยวจะถอดออกเลยนะน่าจะไม่ได้ใช้อะและนี่ทุกคนเทอร์โบ โอเคไม่ต้องใช้ฮะถอดออกไปเลยเราไม่ต้องใช้หรอกนะเทอร์โบอะไรอะ นี่ทุกคนและนี่คือด้านในของมันนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ก็จะมีฝุ่นเล็กน้อย <laughs> เลี้ยวแบบธรรมดานะครับเป็นมอเตอร์นะไม่ใช่ servo ฉะนั้นแล้วถ้าเราเอาไปทำทางตรงเนี่ยมันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะฮะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่ servo ถ้าเป็น servo เนี่ยมันจะนิ่งกว่านะครับส่วนนี้ก็คือเป็นเลี้ยวธรรมดามอเตอร์เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะว่ามันสามารถแปลงแบบไหนได้บ้าง ผมคิดว่ามันอาจจะมีวิธีการทำ plate แยกออกมาอีกนะทุกคนทำ plate แยกออกมาแล้วเราก็ใช้เป็นเจ้าตัว servo ตัวเนี้ย ใส่เข้าไป ขั้นตอนแรกนะทุกคนผมคิดว่าผมจะต้องตัดเจ้าตัวนี้เอาไว้ใช้งานอย่างอื่นนะนี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะ DIY plate เป็นอะคริลิกนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวลองเอามาเทียบแล้วก็ใส่ servo เข้าไปนะดูกันว่าจะ work หรือเปล่าทำการตัดเลยได้จ้ะ โอเคได้มาแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวต้องใช้กระดาษทรายมาขัดให้มันเรียบๆนะ นี่ใช้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวดิทุกคนโหแต่ว่าข้างหน้ามันก็ใช้ได้นี่หว่าถ้าเราสมมุติว่าเราเอามาติดกันแบบนี้ป่ะ เฮ้ย ทรงแม่งได้เลยว่ะ <laughs> เป็นแบบเหมือนรถไฟอ่ะโอ้โหโคตรยาวเลยมันจะยาวเกินไปป่าวะแล้วใส่ body นี้เข้าไปเฮ้ย โคตรยาว ยาวเกิน นี่ถ้าเราตัดอันนี้ล่ะตัดตรงเนี้ยแล้วให้มันทาบกันแบบนี้ทุกคน ว่ะใช้ได้นะเนี่ยไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำการตัดกันเลยนะฮะแล้วก็นี่ตามแผนที่เราวาดไว้ไป ลุย โอเคครับตอนนี้ก็ทำเพลทเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนต่อไปคือเราจะตัด ตัดอะไรล่ะติดเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อให้มันประกอบเข้ากันนะฮะ นี่เลยประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นกาวร้อนในการติดนะฮะเพราะว่ามันง่ายดีนะละเลงกาวใส่ ชึบโอเค เป๊ะเวอร์ นี่ส่วนตรงนี้ก็เติมเข้าไปได้เนี่ยเติมกาวเข้าไปให้มันเต็มนะครับเพื่อความคงทนของชิ้นงานของเรา เติมเข้าไปเลย อัดให้มันเต็มอ่ะ <laughs> ผมอัดให้มันเต็มเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้แข็งแรงนะในระหว่างที่ผมรอกาวแห้งนะครับผมก็จะมาจัดการกับ body ก่อนนะฮะนี่โอ้ผมเพิ่งสังเกตนะฮะว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็น D-Max นะทุกคนนี่โอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ 3.0 เทอร์โบนะฮะนี่ ว้าว ตัว 3.0 นะฮะ 3,000 โบนั่นเองเนี่ยชุดหน้าโคตรเท่เลยนี่ไม่ต้องไปแปลงไม่ต้องแปลอะไรนะก็คือเป็น D-Max มาเลยอ่ะมีเขียนตรงนี้ด้วยนะนี่ เทอร์โบอันนี้ไม่ใช่ 1.9 นะอันนี้ 3.0 เลยอ่ะผมคิดว่าส่วนตัวผมนะผมคิดว่าด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ผมคิดว่าผมจะต้องตัดตัวด้านในนะฮะนี่เอาแค่คอนโซลหน้านะครับตรงที่เบาะนั่งแล้วก็ตรงนี้คือเดี๋ยวปาดออกเลยนะฮะนี่ตรงถังตรงนี้นะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับมันดูไม่เหมือนกระบะซิ่งแล้วก็จะมีไอ้จะงอยจะงอยนี่ออกมานิดนึงนะฮะแล้ววิธีแกะก็ไม่ยากครับผมนี่มันจะมีน็อตยึดอยู่ ถอดน็อตออกก็ดึงออกได้เลยฮะเมื่อกี้ลองดึงแล้ว ชึบนี่โอ้นี่ฮะ แล้วก็ข้างหลังนี่ผมไม่ชอบเดี๋ยวตัดออกส่วนเจ้าตัว body ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าผมจะจัดการกับมันยังไงเดี๋ยวผมขอเทียบก่อนแล้วกันดูมันสวยไหม ถ้าสวยก็จะเอาไว้นะครับถ้าไม่สวยก็คือแมว ทรงก็จะออกมาแบบก็ใช้ได้นะแต่ข้างหลังนี่ดูอ้วนๆเกินไปนะทุกคนตรงนี้เราจะต้องเอาลงไปเว้ยอุ้ยจัดทรงแล้วมันก็แจ่มเหมือนกันนะไปทุกคนเดี๋ยวผมขอไปตัดแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ไปตัดด้วยแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาประกอบทีเดียวเลยนะจ๊ะเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เคลียร์เจ้าตัว body แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็รอให้มันแห้ง แล้วก็ส่วนตัวรถนะครับทุกคนนี่โอ้โหเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่โอ้โหนี่ทำจนจะเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่มอเตอร์ปีศาจเลยทุกคนเอ้ยมันจะใส่ได้ไหมวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวลองใส่แล้วกันทุกคนใส่ไม่ได้นี่คือจบเลยนะถ้าเฟืองไม่รูดผมบอกเลยว่าโคตรจวดอุ้ยห้องเครื่องมันเป็นแบบว่าติดกับตัวรถเลยว่ะเฮ้ยโอ้เป็นเฟืองธรรมดาทุกคนดูดิเฟืองแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มอเตอร์ธรรมดานะฮะผมว่าอยู่ทำไมมันไม่ค่อยแรงมอเตอร์ปีศาจนะฮะเทียบกัน นี่มอเตอร์ปีศาจก็จะเป็นรูปผีเสื้อแบบนี้เลยนะฮะดูเท่เฟี้ยวขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวจะเติมจระบีนิดนึงแล้วกันจระบีก็เน่าเตอะเหลือเกินดู โหหมดแล้วเนี่ยไอ้ดีจัดอ่ะโหแล้วไม่มีขนมอยแมวอะไรเต็มเลย เรียบร้อยต่อสายเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวจะลอง test ก่อนนะฮะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าผมเสียวมอเตอร์พังมากเลยเพราะว่าชุดไฟค่อนข้างจะแรงนะฮะใส่กับแบต2เซลล์อีก เฮ้ย ผมรู้สึกว่าจะกลับหลัง อันนี้ยังไม่กดเต็มนะเนี่ยไม่กล้ากดทุกคนกลัวเฟืองรูด ว้าว เอ้ยไม่นะมอเตอร์กูบินเรียบร้อยมอเตอร์พัง <laughs> เรียบร้อยฮะอันนี้สาระเลยดับไปแล้วทุกคนถ้าใช้พวกมอเตอร์เครื่องบินอะไรแบบนี้น่าจะโอเคอยู่อันนี้แบบ ลอง test ไงเผื่อมันใช้ได้อะไรแบบนี้นะสรุปก็ตามนี้แหละ หามอเตอร์ก่อนทุกคน
A few moments later.
ทุกคนผมหาไม่เจอว่ะเฮ้ยผมหาไม่เจอแต่ผมเจอนี่โอ้โหมอเตอร์แดงว่ะเฮ้ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ก็เสียวๆว่ามันจะพังอีกเหมือนเดิมอ่ะ แต่จะเล่นไม่รุนแรงเหมือนมอเตอร์ปีศาจเมื่อกี้ผมกดแบบเต็มอ่ะมันก็เลยน็อกเลยฉะนั้นแล้วแต่ตัวนี้ฉันจะไม่เล่นนายแรงนะ <laughs> มาทุกคนทดสอบมันก่อนว่าใช้ได้ไหมโอเค servo ใช้ได้นะ เฮ้ยได้ว่ะ อันนี้กดเบาๆนะครับ โหแล้วทางแบบขรุขระด้วย แต่มีเฟืองหอนนิดนึงนะครับหอนโคตรดัง อุ้ย โอ้ยมอเตอร์ไม่มีแรงเลยอ่ะเดี๋ยวลองกดเต็มผมว่าน่าจะพังเหมือนปีศาจเรียบร้อย ต้องไปหามอเตอร์ซึ่งมันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ เจอไหมทุกคนเดี๋ยวผมขอไปแก้ไขส่วนตรงนี้ก่อน ไป
A few moments later.
เจอแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวยืมคันนี้ก่อนแล้วกันทุกคนนี่ขอยืมก่อนละกัน <laughs> ไป ในที่สุดก็เสร็จแล้วเว้ย กว่าจะเสร็จโอ้โห ต้อง modify หลายอย่างเลยทุกคนจ้าดา โอ้ยมันช่างหล่อเหลาเอาการเหลือเกินโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะดูดิดูความเตี้ยซะก่อนแต่มันปรับได้นะ ถ้าติดเกินไปก็สามารถเอาขึ้นได้ หล่อเหลาเอาการนะครับตูดยกๆนิดนึงล้อหลังนี่ใหญ่กว่าล้อหน้าอีกดูดิ เหมาะสำหรับการแบบทางตรงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเหมาะกับการตั้งโชว์มากกว่านะผมว่าคันนี้โคตรสวยอะ ดูดิผสมผสานระหว่างรถ D-Max เข้ากับแบบโครงแดกโคตรสวยอะแล้วยิ่งทำแบบห้องเครื่องอะไรเป็นสีนะผมว่าแจมแต่ตอนนี้ก็คือผมเอาแค่นี้ก่อนEP 2แล้วกันเดี๋ยวเราจะอัปเดตทำโครง ทำสีโครงอะไรแบบนี้แล้วกันทุกคนแต่ EP นี้ก็คือโอ้ยแค่นี้ก็แจ่มแล้วดูดิแล้วแบบเบาด้วยนะดูด้านล่างฮะ นี่ โครงเชื่อม ทนทาน 100% ทุกคนก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันจะแรงขนาดไหนโอเคเดี๋ยวผมไปลองหลังบ้านให้ดูแล้วกันนะก่อนที่เราจะเอาไปลองที่สนามนะทุกคนไปลองกันเลยlet's go อุ้ยเราจะกระชากมากไม่ได้นะเพราะว่าเฟืองเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอ โอ้มันต้องค่อยๆค่อยๆเล่นแล้วก็แบบค่อยๆลาก รอบไปอ่ะ มันจะแบบกระชากเลยไม่ได้แล้วเพราะว่าเฟืองมันนี่เห็นไหม เฟืองมันจะไปไวนะครับ เดี๋ยวลองไกลๆกัน Let's go โอ้ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามแล้วกันไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงสนามแล้วนะฮะนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง test รถที่เราแปลงมานะว่ามันจะแรงขนาดไหนไป เดี๋ยวลองวิ่งบอมๆกัน อุ้ยแรงอยู่นะอันนี้ยังไม่กดเต็มนะทุกคน อันนี้ warm ยังไม่กดเต็มนะเพราะว่ากดเต็มนี่มันแรงจวดแน่นอนเดี๋ยวลองระบบ servo ก่อนนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าใช้ดีไหม นี่เห็นเสาว่าทุกคนเดี๋ยวจะลองแบบขับโค้งดูนะว่ามันใช้ได้เปล่า กดเต็มไม่ได้ว่ะ Let's go นี่กดเต็มไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไม่ต้องกดเต็ม รู้สึกว่าพอเราโมปุ๊บเนี่ยมันจะแรงกว่าตัวเดิมนะฮะที่เป็น body เนี่ย มันจะแรงกว่าไอตัวเทอร์โบอีก
แล้วจะไปทางไหนเรา
จนจะต้อง อุ้ย เห็นไหมพอกดเต็มปุ๊บมันจะสะบัด
กินไม่ไหมเนาะ
อ๋อกดเต็มปล่อยกดเต็มปล่อย รู้แล้ววิธีการเล่น
อืม
เห็นไหมก็หันไปดีๆก็ได้นะเดี๋ยววิ่งฝั่งนั้น เนี่ยต้องวิ่งไปเริ่มมาจากตรงนั้นเพราะว่า เทอร์โบมันเข เราจะต้องใช้ความเซียนในการบังคับ เห็นไหมแรงขึ้นเลยเมื่อกี้กดเต็มเลยนะ ประมาณ3 ชั่วโมงวิ่งได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนี่ ห้องเครื่องเดิมนะ นี่ลืมรีวิวเลยว่ะไม่ต้องรีวิวหรอกตอนทำก็น่าจะเห็นแล้ววิ่งให้ดูอีกรันนึงแล้วกัน มันกำลังมันเลย ไม่รู้จะเอาไปวิ่งนี่ ถนนนี่
อืม
ลองสักตาไว้ขอตาหนึ่ง มา แน่สะบัดอีกแล้ว
อุ๊ย
ก็ถือว่าแรงอยู่นะทุกคนสำหรับรถ custom คันนี้ <laughs> เนี่ยนะฮะกระบะซิ่งกระบะซิ่งโอ้ถึงจะไม่มีกระบะก็ตาม แต่ว่าก็เรียกว่ากระบะซิ่งนั่นแหละดูดิหน้าดีแม็กเป็นไงโคตรเฟี้ยวศูนย์ถ่วงมันอาจจะมีปัญหามั่งก็เลยเล่นยากๆนิดนึงทุกคนแต่ถ้าเป็นล้อโลอ่ะเป็นล้อโลนะผมว่าน่าจะวิ่งแบบฉิวเฉียดเลย นะวิ่งแบบตรงเปี้ย ทำไมผมไม่ใส่ล้อโลมาวะเนี่ยคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาแข่งกับคันไหนก็เดี๋ยวติดตามไว้นะฮะแต่คลิปนี้ไปละจวด เจอกันคลิปหน้าจ้ะ เงี้ยว